ไม่อยากถูกบอกเลิกจงอย่าทำสิ่งนี้ มีน้องคนหนึ่งเนี่ยส่งข้อความมาถามใน Facebook Fanpage ว่าทำยังไงถึงจะได้หัวใจผู้ชายที่เขาเคยคบด้วยที่เขารักมากๆเนี่ยกลับคืนมา เขาบอกว่าเขาเลิกเพียงเพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยจะมีนิสัยสิ่งหนึ่งที่เขาก็ไม่ชอบเนาะกำลังจะปรับอยู่ก็คือเขาชอบพูดออกมาเลยในสิ่งที่เขาคิดอยู่ จึงทำให้เขาพูดออกไป เช่นยกตัวอย่างนะเขาก็พูดประมาณว่าผู้ชายก็ทำดีดูแลดีก็ทะเลาะกันปกติเหมือนคู่รักทั่วไป แต่มีวันหนึ่งอ่ะเขารู้สึกน้อยใจเขาก็เลยออกปากบอกไปว่าเขาคิดนะครับคิดก่อนว่าถ้าเกิดทะเลาะกันอย่างนี้ไม่น่าคบกันหรือเปล่า ถ้าคบกันไปก็คงจะมีแต่การทะเลาะเบาะแว้งหรือเปล่าเขาคิดปุ๊บเขาก็พูดออกไปทั้งหมดในความคิดเขาเลยอ่ะเขาก็บอกนะว่าผู้ชายก็ดีกับเขาในทุกๆด้านนะครับแต่ว่าพอเขาคิดอ่ะเขาพูดเร็วเกินไปไงเขาคิดอะไรเขาพูดออกไปเลยเพราะฉะนั้นนะครับผมอยากจะบอกทุกคนว่าถ้าเกิดคุณอยากจะเก็บความรักของคุณไว้ดีๆนะคือถ้าเกิดคุณไม่เก็บก็แล้วแต่คุณนะครับคุณจะพูดยังไงก็แล้วแต่คุณแต่ถ้าเกิดคุณฟังคลิปผมแล้วคุณอยากจะเราอยากจะเก็บความรักดีของผู้ชายคนนั้นไว้เขาเป็นคนดีสำหรับเรานะผู้ชายคนนั้นเป็นคนดีสำหรับเรานะคุณจงทำหนึ่งสิ่งนี้ครับนั่นก็คือจงคิดทุกคำที่พูดแต่อย่าพูดทุกคำที่คิดเป็นคำโบราณที่ใช้กันมายาวนานผมบอกได้เลยว่ามันได้ผลมากนะเพราะว่าบางอย่างสิ่งที่เราคิดในใจอ่ะเราแบบอยากจะว่าเขาอยากจะน้อยใจเขาไปทุกอย่างทุกคำที่เราคิดว่าเขาไม่ดีทำไมเขาไม่ทำไม่ดีอย่างนี้ดูสิผู้ชายคนนั้นดีกว่าเป็นคำคิดอยู่ข้างในของเราแต่เมื่อเราพูดออกมาทั้งหมดเนี่ยมันจะกลายเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงนะครับน้อยใจจริงครับไม่มี stand-in ไม่มีตัวแสดงแทนผมไม่ได้ห้ามความคิดนะครับคิดไปเลยคิดโอ้โหอยากจะด่าเขาก็ได้คิดไปเลยพอคิดเสร็จแล้วเมื่อเสียงออกมาจากปากคุณคุณกลั่นไปเรียบร้อยแล้วเช่นคุณอาจจะบอกก็ได้ว่าเราคุยด้วยได้ไหมดีกว่าไหมที่เราจะไม่น้อยใจกันเรื่องนี้เดี๋ยวเราค่อยๆปรับตัวกันนะฉันขอโทษนะอะไรประมาณนี้เห็นไหมครับคุณก็ไม่ได้เสียศักดิ์ศรีในการพูดด้วยถูกไหมแต่ว่าคุณกรองความคิดของคุณหมดแล้วตอนแรกผมอยากจะด่าทำไมเป็นอย่างนี้เลิกกันเลยดีกว่าไหมแต่พอคำพูดเข้าไปอยู่ในกระดาษกรองปุ๊บคุณกรองออกไปเหลือคำพูดที่ ฟังดูนุ่มลงซอฟลงชีวิตคู่ก็จะราบรื่นไปดีกว่านะครับไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายทุกคนต้องการคำพูดจากอีกฝ่ายหนึ่งที่ไม่แรงใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่ารอให้เขาทำนะครับเราทำของเราเองเราทำของเราก่อนเดี๋ยวเราทำได้เขาก็ทำตามสิ่งดีๆก็จะตามมาเอง ดังนั้นไม่อยากถูกบอกเลิกให้ระวังหนึ่งสิ่งนี้